ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคกระเพาะที่พบบ่อยเลยเนี่ยก็จะมีอาการปวดจุกท้องส่วนบนนะคะ อาจจะมีอาการท้องอืด ทานแล้วก็อิ่มเร็ว บางคนมีถ่ายดำ มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือมีอาการอื่นๆที่บ่งบอกว่ามีกรดในกระเพาะเยอะ เช่น มีแสบยอดอก มีกลืนติด กลืนลำบาก หลายคนก็อาจจะทานยาลดกรดแล้วไม่ค่อยดีขึ้น หรือว่าดีขึ้นชั่วคราวแล้วก็กลับเป็นใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอัญญมาศนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางอายุรศาสตร์ โรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ค่ะ สำหรับโรคของกระเพาะอาหารนะคะ ก็คือมีความผิดปกติเกิดขึ้นในผนังของกระเพาะอาหาร เช่น มีเรื่องของการอักเสบ มีแผล มีติ่งเนื้อ หรือมีเนื้องอกเกิดขึ้นค่ะ ส่วนสาเหตุของโรคกระเพาะมีได้หลากหลายสาเหตุ ที่พบบ่อยในคนไทยก็จะเป็นเรื่องของแบคทีเรีย ที่ชื่อว่า Helicobacter pylori นะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง แผล รวมทั้งเป็นเชื้อที่ก่อมะเร็งด้วย ส่วนสาเหตุอื่นที่อาจจะพบได้นะคะ เช่น เรื่องของยาต้านเกล็ดเลือด หรือเป็นโรคของทางภูมิแพ้ เช่น แพ้อาหารบางชนิดทำให้เกิดมีแผลหรือการอักเสบเรื้อรัง หรือบางคนก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคกระเพาะที่พบบ่อยเลยเนี่ยก็จะมีอาการปวดจุกท้องส่วนบนนะคะ อาจจะมีอาการท้องอืด ทานแล้วก็อิ่มเร็ว บางคนมีถ่ายดำ มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือมีอาการอื่นๆที่บ่งบอกว่ามีกรดในกระเพาะเยอะ เช่น มีแสบยอดอก มีกลืนติด กลืนลำบาก หลายคนก็อาจจะทานยาลดกรดแล้วไม่ค่อยดีขึ้น หรือว่าดีขึ้นชั่วคราวแล้วก็กลับเป็นใหม่ค่ะ คนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่อาจจะรับประทานน้ำแล้วก็อาหารที่ไม่สุกสะอาด คนที่ไม่ค่อยได้ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงในการรับเชื้อแบคทีเรียเข้ามาในกระเพาะอาหารมากขึ้น คนที่ทานยาต้านเกล็ดเลือด เช่นแอสไพริน แล้วก็คนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ คนที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคนที่มีอาการปวดท้องนะคะ ก็แนะนำให้มาตรวจนะคะ โดยที่เมื่อมาพบแพทย์เนี่ย แพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย ดูตำแหน่งที่ปวด แล้วก็ดูว่าในตำแหน่งนั้นเนี่ยสาเหตุอาการปวดเนี่ยน่าจะเป็นจากอวัยวะใด แล้วหมอก็จะดูว่าจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมนะคะ เช่นบางคนจะต้องตรวจเลือดเพื่อหาว่ามีโลหิตจางไหม มีโปรตีนในเลือดต่ำไหม บางคนต้องอัลตราซาวด์ช่องท้อง บางคนต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ บางคนอาจจะต้องส่องกล้องตรวจกระเพาะเพิ่มเติม หรือส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่เพิ่มเติมค่ะ ค่ะสำหรับคนที่มีอาการปวดจุกท้องส่วนบน หรือว่าใต้ชายโครงซ้ายนะคะ ที่ทานยาลดกรดมาแล้ว สอง สัปดาห์ไม่ดีขึ้น หรือว่า ไม่ต้องรอให้ถึง สอง สัปดาห์ แต่มีสัญญาณอันตราย เช่น น้ำหนักลด มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ทานแล้วอิ่มเร็ว ท้องอืด พวกนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังว่าอาจจะมีการอักเสบเรื้อรังของกระเพาะ หรือมีโรค เช่น เนื้องอกเนี่ยไปแทรกในผนังกระเพาะ ทำให้ขยายตัวได้ไม่ดีนะคะ หรือมีอาการถ่ายดำ หรือบางคนที่มีประวัติครอบครัวที่มีมะเร็งกระเพาะอาหาร ก็ควรจะมารับการส่องกล้องตรวจเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมในการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ ในสองกรณี กรณีแรกคือผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แม้ไม่มีอาการอะไรเลย ก็แนะนำให้ส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เพื่อที่จะตรวจหาติ่งเนื้อ เนื้องอกระยะเริ่มแรก เพราะว่าถ้าเกิดว่ารอให้ติ่งเนื้อนั้นโต ตัวโรคนั้นอาจจะลุกลามไป เกินที่จะรักษาให้หายขาดได้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปี แต่มีสัญญาณอันตราย เช่น มีปวดท้องไม่ทราบสาเหตุ การท้องผูกเรื้อรังนะคะ มีอาการปวดเบ่งที่ทวาร เหมือนถ่ายไม่สุด มีอาการถ่ายเป็นเลือด หรือมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ แนะนำให้ทำก่อนล่วงหน้าคนในครอบครัวที่เป็นเนี่ย สิบ ปีนะคะ สำหรับการส่องกล้อง ไม่ว่าจะเป็นการส่องกล้องกระเพาะอาหาร หรือลำไส้ใหญ่ เราสามารถที่จะเข้าไปเห็นภายในผนังของกระเพาะและลำไส้ใหญ่ได้โดยตรง และถ้าเราพบความผิดปกติเนี่ย เราก็สามารถที่จะสะกิดชิ้นเนื้อมาตรวจ สามารถที่จะทำการรักษาไปได้เลยในคราวเดียว เช่น การตัดติ่งเนื้อนะคะ ส่วนการตรวจวิธีอื่น เช่น การกลืนแป้ง การทำอุลตราซาวด์ หรือว่าการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าตัวโรคเป็นไม่มาก เราอาจจะไม่สามารถพบความผิดปกติในการตรวจเหล่านั้นได้ สุดท้ายเราก็ต้องมาลงเอยด้วยการส่องกล้องอยู่ดีนะคะ การรักษาก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ หนึ่ง การรักษาด้วยการส่องกล้อง สอง การรักษาด้วยยา สำหรับการส่องกล้อง ถ้าเราพบสาเหตุ เช่นติ่งเนื้อ เราก็ตัดมันออก ส่วนการรักษาด้วยยา เช่น พบแผล หรือการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร เราก็จะให้ยาลดกรด ร่วมกับยาฆ่าเชื้อ เพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยหายขาด และคนไข้ก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ